ละครชีวิตรัก เจ้าหญิงไร้สถานะตอนที่ 7 บาหลี กับยาหยีเข้ามาห้องน้ำด้วยกัน พอออกมาคลิปเสียงที่เธอสารภาพความจริงกับบาหลีก็ดังขึ้นทำให้หญิงสาวตกใจมาก ยาสุมินตกใจอับอายกับสายตาของผู้คนที่มองจ้องมาเป็นตาเดียว เธอรีบวิ่งหนีออกไป เจ้าชายเองก็ตกใจมากเช่นกัน ยาสุมิน เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ลูกจะไปไหนเฮนริก หยุดเดี๋ยวนี้นะ ผมจะไปตามเขาครับแม่ ผมจะไปตามยาสุมิน มันหลอกลวงลูก หลอกว่าชื่อสัญญา ลูกสาวประธานาธิบดีประเทศซาเมียน มันหลอกแกขนาดนี้แล้วแกยังจะตามมันไปอีกเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้ เธอไม่ได้หลอกผมครับแม่ ทุกอย่างมันเป็นแผนการของผมทั้งหมด ยาสุมินไม่เกี่ยวครับ เธอจำเป็นต้องทำตามคำสั่งของผม อย่ามาแก้ตัวแทนเลย มันหลอกลวงลูก บอกว่าตัวเองเป็นลูกสาวประธานาธิบดีลูกก็เลยสนใจมัน ถ้ามันเป็นแค่ผู้หญิงไทยจนๆ ลูกจะสนใจมันหรือเปล่า ผมไม่ได้แก้ตัวแทนใครทั้งนั้นครับ ผมบอกแม่แล้วไงว่ามันเป็นแผนของผม ผมจะไปตามหาเธอ ไม่ได้นะ จะออกไปจากงานเลี้ยงไม่ได้ ดูสิ มีแขกมากมายล้วนแต่เป็นคนสำคัญของประเทศจะออกไปอย่างนั้นไม่ได้นะ ก็ได้ ผมจะไม่ออกไป แต่แม่ห้ามให้ใครทำอะไรเขาเด็ดขาดนะครับ ถ้าขึ้นไปเปิดงานกับสมิล่าดีๆ แม่จะไม่ทำอะไร เจ้าชายถอนหายใจจำใจขึ้นไปแล้วเปิดงานร่วมกับสมิล่า พอเปิดงานด้วยกันเสร็จแล้วเมื่ออยู่ลับหลังคนอื่น เจ้าชายจึงต่อว่า เธอมันปีศาจร้ายสมิล่า ช่วยไม่ได้นะ เฮนริก เธอหยามน้ำหน้าฉันก่อนเอง กล้าดียังไง ควงอีนางชั้นต่ำนั่น ออกงานเป็นว่าเล่น และยังบอกใครต่อใครว่ามันเป็นคู่รัก ฉันไม่ได้รักเธอ ฉันก็ไม่ได้รักเธอไม่ได้ต่างกันหรอก จะบอกให้นะ ว่าที่ฉันแต่งงานกับเธอ ก็เพียงเพราะมีตำแหน่งราชินีเท่านั้นแหละ นี่เองเหรอ เหตุผลที่เธออยากแต่งงานกับฉัน ก็อีแค่ตำแหน่งราชินีอย่างเดียวอย่างนั้นเหรอสมิรา ใช่ เพราะว่านายเป็นว่าที่กษัตริย์ของนาดาว ฉันเลยจำเป็นต้องแต่งงานด้วย คิดว่าฉันอยากจะแต่งนะหรือไง ถ้าฉันไม่ใช่ว่าที่กษัตริย์คนต่อไป เธอก็คงไม่ได้ตามวอแวผู้หญิงทุกคนของฉันอย่างนี้สินะ แน่นอนสิน้ำหน้าอย่างเธอทำให้ฉันรักไม่ได้หรอกเฮนริก โถ่เว้ย ทำไมโลกนี้ต้องมีผู้หญิงอย่างเธอด้วยนะ ทนเอาหน่อยก็แล้วกันนะ เราจะต้องอยู่ด้วยกันอีกนานจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งเลยล่ะ เจ้าชายฟังแล้วได้แต่เจ็บใจ ตอนนี้เป็นห่วงยาสุมินมาก ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นยังไงบ้าง ยาสุมินหรือยาหยีหนีออกมาจากพระราชวังเพราะหลอกทหารว่าปวดท้อง เธอหลบซ่อนตัวจนหนีออกมาได้และกลับมาถึงประเทศไทยได้อย่างปลอดภัย เจ้าชายเฮนริกรู้ว่าเธอหายไปก็แทบคลั่ง แม่ นี่แม่ทำอะไรเธอบอกความจริงผมมาเดี๋ยวนี้นะ แม่จะไปทำอะไร คนรักของแก ไม่ใช่สิ ก็อีกแค่คนรักจอมปลอมของแก มันหนีไปเอง แม่ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น เธอจะหนีไปได้ยังไง ในเมื่อมีทหารมากมายคอยตามอยู่ ก็เพราะมันหลอกคนของแม่นะสิ หล่อนมารยา เจ้ามารยาสาไถไม่มีใครเกิน หลอกว่าปวดท้อง จนทหารของแม่เผลอ แล้วมันก็หนีไป แม่แน่ใจนะว่าไม่ได้โกหกผม นี่เฮนริก แม่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องโกหกแกเลยนะ แม่จะโกหกแกให้มันได้อะไรขึ้นมา เธอไปถึงประเทศไทยแล้วจริงๆเนี่ยเหรอครับ ไปแล้ว แม่รับรองว่าจะไม่ทำอะไร ถ้าลูกจะแต่งงานกับเซมิล่า แม่สัญญา ว่าแม่จะยุติการค้นหาตัวยาสุมิน และปล่อยเขากลับประเทศไทย และมีชีวิตอิสระอย่างที่เขาต้องการ ได้ ถ้าแม่รับปากว่าจะไม่ทำอะไรเขา ผมจะแต่งงานกับสมิล่า ราชินีโสรยาได้ยินก็โล่งใจมาก ที่จัดการปัญหาเรื่องนี้ได้ จากนั้นข่าวการแต่งงานที่จะมีขึ้นของเจ้าหญิงสมิลากับเจ้าชายเฮนริก ก็ดังไปทั่วโลก ทั้งคู่ออกงานคู่กันเป็นว่าเล่น แน่ใจเหรอว่าเธอจะแต่งงานกับฉันได้น่ะสมิล่า เราไม่ได้รักกัน ฉันไม่ได้รักเธอ ฉันก็ไม่ได้รักเธอ แล้วเธอคิดว่าเราสองคนจะอยู่กันรอดเหรอ เราจะอยู่กันแบบผัวเมียที่เกลียดกันอย่างนั้นเหรอสมิล่า ใช่ เธอมีคนรักอยู่แล้วใช่ไหม เธอถึงได้ไม่เคยชายตาแลฉันเลย ใช่ ฉันยอมรับ ฉันมีคนรักอยู่แล้ว ฉันไล่เขาออกไปจากชีวิต เพราะฉันถูกบังคับให้ต้องเป็นราชินีคู่กับนายยังไงล่ะ ทำไมเราจะต้องทำลายความสุขของตัวเองเพื่อคนอื่นด้วย ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอก แต่ฉันถูกเลี้ยงดูแบบนี้ ถูกป้อนคำสั่งมาแบบนี้ ว่าฉันเป็นเจ้าหญิง มีหน้าที่ที่จะต้องแต่งงานกับเจ้าชายอย่างเธอ เป็นไปได้ไหมที่เราจะเลือกความสุขของตัวเอง มากกว่าความสุขของคนอื่น พ่อฉันคงเอาตาย เราสามารถเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงให้ประชาชนรักได้ โดยไม่จำเป็นต้องแต่งงานกันนะสมิล่า เธอรักผู้หญิงคนนั้นมากเลยเหรอ ถึงได้มาพูดกับฉันแบบนี้ ใช่ ฉันรักเขามาก ฉันเองก็รักผู้ชายคนนั้นมาก แต่ฉันก็ต้องเสียสละทิ้งเขาไป เพื่อตำแหน่งราชินี ถ้าอย่างนั้นเธอก็ควรจะกลับไปหาเขา ฉันทำอะไรเพื่อความสุขของตัวเองบ้างสมิล่า เราสองคนทำเพื่อความสุขของคนอื่นมานานมากแล้วนะ เจ้าหญิงสมิล่าถอนหายใจดูอ่อนลงไปมาก และท้ายที่สุดก็ยอมที่จะไม่มั่นหมายกับเจ้าชายเฮนริก ยาหยีหรือยาสุมินเห็นข่าวของเจ้าชายกับเจ้าหญิงที่กำลังจะแต่งงานกันในอีกไม่ช้าก็ได้แต่ถอนหายใจ ยาหยี เธอเห็นข่าวนี้หรือยังข่าวเด่นข่าวดังประจำวันนี้เลยนะ ข่าวอะไรเหรอเปิ้ล ก็ข่าวการแต่งงานกับเจ้าชายเจ้าหญิงประเทศนาดาวนะสิ หูย สวยมากเลยนะ เป็นเจ้าหญิงที่สวยแล้วก็สง่างามมาก เจ้าชายก็หล่อ ทั้งคู่เหมาะสมกันยังกับกิ่งทองใบหยกแน่ เห็นสิ เห็นแล้ว ข่าวดังออกทั่วโลกใครจะไม่เห็น น่าอิจฉาจังเลยนะเธอ เกิดมาก็มีชีวิตสุขสบายได้เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายน่ะ ใช่ ชีวิตของพวกเขาน่าอิจฉามาก เกิดมาเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนี่มีแต่เรื่องดีๆเนาะ ดูสิ เฮ้ย ทั้งสวยทั้งรวย อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากทำอะไรก็ได้ทำ ยาสุมินรับฟังและยังคงทำหน้าที่ของตัวเองไป ไม่ปริปากบอกให้ใครได้รู้ว่าเธอกับเจ้าชายเคยเจอกันมาก่อน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าคลิปหน้า เจ้าชายจะตามหายาสุมินเจอหรือเปล่าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ